ลวดทังสเตน มีค่าโมดูลัสเท่ากับ แปด เท่าของลวดอลูมิเนียม เมื่อนำลวดทั้งสองชนิดที่มีพื้นที่หน้าตัดเท่ากันทำการทดลองพบว่าเมื่อออกแรงดึงลวดทั้งสอง ความเครียดตามยาวของลวดทังสเตนมีค่าเป็น สี่ เท่าของ ลวดอลูมิเนียม จงหา แรงตึง ที่กระทำต่อลวดทั้งสองเส้นว่ามี มากกว่ากันกี่เท่า ตัวนี้เป็นการข้อแจกแต้มเอาทังสเตนมาเปรียบเทียบกับอลูมิเนียมนะครับ เป็นข้อที่จริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยนะครับมาแทนค่ากันเฉยๆนะครับ มาดูเริ่มต้นนะครับ ค่ายังโมดูลัสนะครับ ของทังสเตนนะครับเป็น แปด เท่าของอลูมิเนียมนะครับ เพราะฉะนั้น ความยังโมดูลัสตัวนี้ครับของทังสเตนนะครับเป็น แปด ของอลูมิเนียมนะครับก็คือ แปด เท่าของอลูมิเนียมนะครับ ต่อมาครับเห็นไหมครับพื้นที่หน้าตัดเท่ากันนะครับ ส่วนแรงนะครับ ที่กระทำครับ ก็เป็น เอฟ ที นะครับเป็นของทังสเตนแล้วก็ เอฟ เอ เป็นของอลูมิเนียม ตัวนี้เป็นสิ่งที่โจทย์เขาสนใจให้เปรียบเทียบนะครับ ต่อมาครับเขาบอกว่า ความเครียดครับตามยาวของลวดทังสเตนมีค่าเป็น สี่ เท่าของอลูมิเนียมนะครับ นี่ครับก็คือความเครียดนะครับ ของทังสเตนนะครับเป็น สี่ เท่าของ ความเครียด ของอลูมิเนียมโอเคแบบนี้นะครับ สังเกตดูนะครับว่าถ้าตัวนี้เป็นสมการที่หนึ่งครับแล้วนี่เป็นสมการที่สองนะครับ เราเอาสมการที่หนึ่งตั้งหารด้วยสมการที่สองก็ได้ครับ ส่วนที่ตัดกันได้ครับดังนี้ครับปุ๊บปุ๊บตัดกันไปนะครับปั๊บปั๊บปั๊บไป ตัดกันไป สิ่งที่เขาโจทย์เขาสนใจนะครับก็คือแรงตึง ที่กระทำต่อลวดทั้งสองมีค่ามากกว่ากันกี่เท่านะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้แล้วว่าตัวนี้ครับก็คือ แปดสี่สามสองใช่ไหมครับแปดสี่สามสอง เท่ากับนะครับ แรงกระทำกับทังสเตนนะครับ หารด้วยแรงกระทำกับอลูมิเนียม เพราะฉะนั้นแรงกระทำกับทังสเตนนะครับจะเป็น สามสิบสอง เท่าของแรงกระทำกับอลูมิเนียม คำตอบก็คือ สามสิบสอง เท่า เสร็จแล้วครับขอบคุณที่ติดตามครับ